สวัสดีครับ อาจารย์คิโหรธรรมกลับมาแล้วนะครับ และคลิปนี้ครับเราก็จะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับผม โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย และคลิปนี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีมีน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมจนถึง สิบห้า เมษายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ แล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องทั่วไปนะครับ ภาพรวมในเรื่องทั่วไปครับ ชาวลัคนาราศีมีน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปครับ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนประจำตัว ก็ได้โคจรไปอยู่ที่ภพเรือนการเงิน และได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนครับ ต้องใช้เวลาและชีวิตส่วนใหญ่ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินเป็นพิเศษนะ ยาวไปตลอด หนึ่ง ปีเลยนะครับ ที่ดาวพฤหัสอยู่ที่ภพเรือนการเงินแห่งนี้ ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ดาวพฤหัสก็ยังโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวราหูนะ ดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธที่ภพเรือนการเงินแห่งนี้นะครับ ทำให้ชีวิตส่วนใหญ่ณเวลานี้ครับ จะต้องวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของทั้งรายรับและรายจ่ายแบบก้อนใหญ่ก้อนโตนะ วิ่งเต้นกันชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นครับ เดี๋ยวเราไปโฟกัสกันต่อที่หัวข้อการเงินนะครับผม ตอนนี้เรามาโฟกัสในเรื่องทั่วๆไปก่อนเนาะ โอเคครับ กลับมาเข้าวันที่ สี่ ที่ ห้า นะครับ เอ่อ ดาวพุธครับ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและปัตตนิฮะ ก็ได้เดินถอยหลังไปทับลัคนาของท่านครับ และได้ตำแหน่งเป็นประ คำว่าเป็นประก็คือติดติดขัดขัดนะครับ จึงเป็นสองวันที่ทำให้ท่านครับ มีเรื่องหัวเสียเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักคู่ครอง และเรื่องของสมาชิกในครัวเรือน รวมไปถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะอยู่ประมาณหนึ่งกันเลยทีเดียว ในภาพรวมมุมอื่นๆนั้นครับเป็นผลมาจากดาวอังคารและดาวศุกร์นะในช่วงต้นเดือนครับจะไปรวมตัวกันอยู่ที่ภพเรือนพันธุซึ่งในจุดนี้ครับจะทำให้ตัวท่านมีเสน่ห์เมตตามหานิยมได้เป็นอย่างดีนะตัวท่านครับจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะส่งเสริมจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวนะครับโดยเฉพาะสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและก็ยังจะได้ยินข่าวการสูญเสียการจากลาของผู้ใหญ่บางท่านที่ท่านเคารพนับถืออีกด้วยในระหว่างเดียวกันนั้นครับตัวท่านเองก็จะเป็นบุคคลหนึ่งที่มีโอกาสได้รับของขวัญของกำนัลหรือของฝากจากผู้ใหญ่หรือจะเป็นทรัพย์สินมรดกจากญาติทางผู้ใหญ่ณช่วงเวลาดังกล่าวก็เป็นได้นะครับ และหากมองเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อจุดหมายปลายทางความสำเร็จที่คาดหวังไว้เนี่ยมันเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องกิจกรรมหรือภารกิจที่ท่านทำอยู่ก็ตามผลจากดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่ไปอยู่บนภพเรือนลาภะนั้นภารกิจใดๆที่ท่านกำลังทำอยู่ครับอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะหรือประสบความสำเร็จยากสักนิดนึงนะครับต้องเป็นลักษณะแอบแอบซ่อนๆในการทำภารกิจนะหรือจะเป็นลักษณะต้องหาบุคคลลับๆบุคคลภายนอกเนี่ยมาคอยช่วยเหลือสนับสนุนแก้ไขปัญหาต่างๆถึงจะทำให้ทุกอย่างนั้นมันสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของการงานนะครับผมสำหรับผู้ที่ทำงานประจำครับดาวพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานอีกด้วยนะอ่าหลังวันที่สิบเก้าพฤษภาคมเป็นต้นไปครับดาวเจ้าเรือนการงานก็ได้โคจรอยู่ในภพเรือนการเงินและได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคดังนั้นครับการงานที่ท่านทำอยู่มันจึงมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่าตอบแทนมาสู่ตัวท่านแบบระยะยาวนานไปถึงหนึ่งปีกันเลยทีเดียว ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับดาวพฤหัสก็โคจรอยู่ร่วมกับดาวราหูดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธนะและก็ยังทำมุมโยกกับดาวเสาร์และดาวพฤหัสก็ยังทำมุมโยกกับดาวศุกร์ในช่วงต้นเดือนอีกด้วยในจุดนี้เรามาเจาะลึกรายละเอียดของคู่ดวงดาวกันนะครับว่ามันจะมีอิทธิพลต่อหน้าที่การงานของท่านอย่างไรบ้างจะมีแผนในการรับมือเรื่องราวของหน้าที่ในเดือนพฤษภาคมนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ในช่วงต้นเดือนครับดาวพฤหัสก็ได้โคจรทำมุมโยกกับดาวอังคารนะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอีกด้วยนะครับและในเวลาเดียวกันครับก็ทำมุมโยกกับดาวศุกร์ด้วยนะซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและสหัชชะที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงจุลจักรนะครับในจุดนี้ครับจะพูดถึงเสน่ห์เมตตามหานิยมในเรื่องของหน้าที่การงานของท่านครับนะหากท่านเคยไปช่วยเหลือกลุ่มสังคมในที่ทำงานของท่านในวาระนี้ท่านก็จะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือตอบกลับมานะครับเป็นการสนับสนุนจากชนทุกระดับชั้นนะไม่ว่าจะเป็น ลูกน้องนะเพื่อนทีมงานนะรวมไปถึงผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในสายการงานของท่านนะครับต่างก็จะคอยเป็นแรงผลักดันสนับสนุนในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้ทุกอย่างมันสะดับเอ่อสะดวกราบรื่นขึ้นได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อดาวพฤหัสครับโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวราหูครับซึ่งดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคนะครับในลักษณะผู้ที่ทำงานประจำนั้นครับอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งนะกับองค์กรที่ท่านทำงานอยู่ครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะที่ดูจะไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะครับจึงจะต้องลุกขึ้นมาหาทางจัดการปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้มันกลับไปเข้าที่เข้าทางนะตัวเลขไหนตกลงก็ต้องไปเอ่อเอ่อดูบัญชีดูรายรับรายจ่ายอะไรเงี้ยให้ถี่ถ้วนเนาะแล้วก็พยายามทำให้ได้ผลประโยชน์ให้มากที่สุดอะไรแบบนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีมีนท่านใดครับที่มีจ็อบเสริมนะคำว่าวินาศเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการงานสามารถพูดถึงเรื่องของจ็อบเสริมได้ด้วยนะหรือการที่มีงานแบบลับๆนะครับในจุดนี้มันจะเกิดความเฮงความปังเป็นอย่างมากนะตัวท่านมีโอกาสได้เงินจากจ็อบเสริมต่างๆนะได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะดาวราหูก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคและดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคครับแต่ที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือทั้งสองดวงดาวก็ยังโคจรโยกกับดาวเสาร์ด้วยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราภะหรือเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จที่ไปอยู่บนภพเรือนวินาศนั่นเองนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าโชคลาภจากมุมลับๆนะครับผมเมื่อดาวราหูและดาวเสาร์ครับเขาเขาทำมุมโยกกันเนี่ยเขาจะเป็นคู่มหาโชคลาภนะจะส่งผลทำให้ตัวท่านครับประสบความสำเร็จจากงานลับๆงานจ็อบเสริมธุรกิจสีเทาธุรกิจที่พูดถึงการกำจัดและการทำลายในจุดนี้จะเพิ่มอัตราส่วนอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่ามีรายได้เสริมเข้ามาสนับสนุนตัวท่านได้เป็นอย่างดีเหมือนมีโชคใหญ่ๆเข้ามาสนับสนุนตัวท่านอยู่นั่นเอง ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานี้ครับงานประจำครับมันดูติดติดขัดขัดไปบ้างนะใช้คำว่าบ้างนะแต่งานจ็อบเสริมเนี่ยหรือรายได้เสริมต่างๆเนี่ยเรียกว่ามาเต็มมาเฮงมาปังกันเลยทีเดียวใครยังไม่มีจ็อบเสริมต้องรีบหาแล้วนะจ๊ะงานนี้ เมื่อดาวพฤหัสครับโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ครับไปถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนอริแต่ได้ตำแหน่งเป็นถึงอุดนะครับผมคู่ของดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์เนี่ยเวลามาเจอกันเขาจะเป็นคู่ที่ดีนะเป็นคู่ที่สามารถพลิกผันสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้เป็นอย่างมากนะครับในกรณีนี้ครับตัวท่านเองเนี่ยอาจจะต้องลุกขึ้นมาใช้ทักษะเชิงศิลป์ในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในเรื่องของหน้าที่การงานนะ แล้วเมื่อทำสำเร็จครับ สถานการณ์เหล่านี้จะถูกพลิกผันทำให้ตัวท่านมีกำลังทรัพย์ครับ มีกำลังรายได้เข้าสู่ตัวท่านที่มากกว่าปกตินะ เรียกได้ว่าทำให้ตัวท่านครับ มีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ระยะยาวกันเลยทีเดียว ดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นอุดแบบนี้ก็คือการมีกินมีใช้อย่างล้นเหลือนั่นเอง ดังนั้นครับ ณ ช่วงเวลาดังกล่าวชาวลัคนาราศีมีนอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งกลัวกับอุปสรรคที่อยู่ในหน้าที่การงานของท่านนะครับ พุ่งชนแล้วก็ลุยนะ ใช้ปัญญาของท่านเอาไปพลิกผันสถานการณ์ ต้องมีแผนสองแผน B และแผน C รับมือไว้ด้วย มีจ็อบเสริมไว้ด้วย งานนี้มันเกิดทรัพย์เข้าสู่ตัวท่านแบบล้วนๆเลยนะครับ อันดับที่สามครับเป็นเรื่องราวของดาวพฤหัสครับโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธหลังวันที่หกพฤษภาคมเป็นต้นไปนะแล้วก็จะอยู่ยาวไปตลอดทั้งเดือนพฤษภาเลยนะครับในจุดนี้ครับก็จะส่งเสริมทำให้ท่านครับจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและคู่รักคู่ครองหรือคนที่ท่านติดต่อประสานงานเป็นพิเศษในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับพวกเขาเหล่านั้นครับจะมาคอยแนะนำทางลัดนะในการทำงานให้กับท่านเพื่อทำให้ท่านครับมีโอกาสประสบความสำเร็จเรียกว่าเวลาทำงานน้อยลงจะแต่จะได้ผลประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับหรือสิ่งเหล่านี้ครับจะช่วยสร้างระบบใหม่ๆนะการทำงานที่ดีมีประสิทธิภาพให้กับตัวท่านได้อย่างดีเยี่ยมนะครับทำให้ท่านมีเวลาเหลือเฟือและมีเพียงพอต่อการเอาไปทำจ็อบเสริมหารายได้ในมุมอื่นๆเข้าสู่กระเป๋าตังค์ท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียว ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของดาวพฤหัสครับที่ทำมุมโยกกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนวินาศนะครับในจุดนี้ครับในเรื่องของการงานการเงินนั้นเนี่ยบางทีนะดูจากเออดูจะเป็นเรื่องราวที่ต้องแบบไปรับผิดชอบนั้นอาจจะต้องมีงานล้นมือทำงานแทบไม่ทันแต่ตัวท่านเองครับก็จะมีโอกาสได้ใช้บุคคลภายนอกนะครับบุคคลที่อยู่นอกเหนือจากองค์กรการทำงานของท่านเป็นพวกเอาท์ซอร์สต่างๆเนี่ยหรือเป็นที่ ปรึกษาผู้ที่อยู่เบื้องหลังของท่านในมุมต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนแบบลับๆนะครับเข้ามาช่วยงานเพื่อทำให้ทุกอย่างครับเดินหน้าต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเพิ่มเติมจากเดิมเป็นอย่างมากนะครับ รวมไปถึงตัวท่านเองครับก็ตามนะอาจจะต้องสละงานเอ่อเวลางานของตัวเองในบางจุดเนี่ยเพื่อไปสนับสนุนทีมงานหรือผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือด้วยนะครับอ่าเพื่อจะทำให้การขับเคลื่อนขององค์กรของท่านเนี่ยก้าวหน้าต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีผลดีๆทางอ้อมเข้าสู่ตัวท่านในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเอง สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจนะครับ หรือผู้ที่ทำงานด้านค้าขายนะ ดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งคำว่าปัตตนิ เอ่อ ในหัวข้อนี้ก็คือเจ้าเรือนธุรกิจงานค้าขายนั่นเองนะ ซึ่งในช่วงวันที่ สี่ และ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ดาวพุธครับได้เดินโคจรถอยหลังไปทับลัคนานะ และได้ตำแหน่งเป็นประครับ คำว่าเป็นประก็คือปุบปุบปะปะไม่ประติดไม่ประต่อนะ ในสองวันนี้ครับ ท่านอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยนะ หรือมีภารกิจกระทันหันก่อเกิดความวุ่นวายหลายๆอย่าง จึงทำให้ท่านจะต้องปิดงานปิดร้านนะ หรือทำธุรกิจที่มีความติดติดขัดขัดอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่หลังวันที่ หก พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ดาวพุธก็ได้โคจรเป็นปกติเข้าสู่ภพเรือนการเงิน และยังไปอยู่ร่วมกับดาวราหู ดาวอาทิตย์ และก็ดาวพฤหัสบดี โดยภาพรวมนั้นครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในชั่วโมงนี้เนี่ย เห็นที่จะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ การบัญชีตัวเลขที่มันไม่ค่อยตรงตามแผนที่วางไว้นะครับ มีเงินสูญหายสูญเสียไปอย่างลับๆนะ ดังนั้นท่านควรจะต้องตรวจทานตรวจสอบบัญชีให้ดีนะครับ อ่า รวมไปถึงตัวท่านเองครับ จะมองเห็นถึงค่าใช้จ่ายแฝงในการทำธุรกิจต่างๆนะ หลังจากนั้นท่านก็จะมีโอกาสที่ต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆครับ เพื่อทำให้มันเซฟต้นทุนมากยิ่งขึ้น และสามารถโกยทรัพย์โกยผลประโยชน์โกยกำไรได้มากขึ้นกว่าปกติในชั่วโมงนี้ก็เป็นได้ แผนการใดๆที่เกิดขึ้นในชั่วโมงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแผนการที่สำคัญเป็นอย่างมากนะ ซึ่งจะช่วยให้ท่านครับได้ไปพบปะพบเจอซัพพลายเออร์หน้าใหม่ๆ หรือผู้สนับสนุนทางด้านธุรกิจนะครับ ทำให้ท่านมีโอกาสได้ลดต้นทุนสินค้าและบริการของท่านนะ และเอาไปขยายผลต่อยอด เอาไปหาตลาดในมุมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นตลาดออนไลน์ หรือตลาดที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะครับ เพื่อจะเป็นการเอ่อสร้างเม็ดเงินผลกำไรให้กับตัวท่านได้อย่างมหาศาลในอนาคตอันใกล้นี้ อย่าลืมนะครับ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นถึงอุด ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ดาวราหูก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชค ทุกดวงดาวได้ตำแหน่งดีขนาดนี้ การที่ท่านจะต้องเร่งแก้ไขปัญหาและอุปสรรค ก็คือที่มาของทรัพย์สินที่จะตรงเข้าสู่ธุรกิจของท่านอย่างมหาศาลนั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่ว่างงานนะครับ หรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ ในช่วงต้นเดือนครับ จนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงนี้ครับ ท่านจะได้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของงานใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านเป็นอย่างมากนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วครับ จะมาจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัว และก็สังคมบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับผม แต่ก็ยังอยู่ใน เอ่อ ในการตัดสินใจแหละว่าจะไปสมัครดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะเพราะข่าวสารที่ได้รับมานั้นครับดูเหมือนว่าผลประโยชน์ที่ได้รับจากการทำงานเหล่านั้นน่ะจะเป็นอะไรที่แบบดูเกินจริงไปสักนิดนึงนะแน่นอนว่าข่าวสารเรื่องการทำงานในชั่วโมงนี้ครับมันมักจะมีข่าวปลอมติดมาด้วยเป็นอย่างมากท่านจึงควรต้องพิจารณารายละเอียดในการสมัครงานให้ถี่ถ้วนนะครับ หลังวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปครับดาวอังคารได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะและได้ตำแหน่งเป็นนิจก็คือการอ่อนค่าอ่อนกำลังลงไปนั่นเองก็จะส่งผลทำให้งานใหม่ๆที่ท่านไปสมัครมานั้นจะถูกต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของอัตราค่าว่าจ้างนะครับเงินเดือนนะและสวัสดิการจนยากที่จะรับเงื่อนไขการทำงานก็เป็นได้นะครับ หลังวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและมรณะก็โคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารครับการมาของดาวศุกร์ในครั้งนี้เนี่ยจะมาเป็นพระเอกเลยนะมาเติมสีสันมาเติมเมตตามหานิยมให้กับตัวท่านซึ่งในจุดนี้ครับตัวท่านจะได้รับข้อเสนอจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านถูกชักชวนนะเอ่อไปทำงานร่วมกับพวกเขาเหล่านั้นและก็จะมีโอกาสที่จะได้รับงานที่มีผลตอบแทนทางด้านรายได้ที่เข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่างานที่กำลังจะมาถึงตัวท่านในครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ตรงโจทย์ไม่ตรงใจไม่ตรงความถนัดของท่านสักเท่าไหร่แต่หากพิจารณาถึงเอ่อรายได้ที่กำลังจะเข้าสู่ตัวท่านเนี่ยถือว่าคุ้มค่าที่จะเรียนรู้เป็นอย่างมากนะครับงานตัวนี้ครับหากฝึกฝนดีๆทำความเข้าใจดีๆมีโอกาสนำพาชีวิตไปสู่การเป็นเศรษฐีได้โดยไม่ยากเพราะดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนั่นเองนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของการเงินนะครับผมดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะต่อเนื่องจากเดือนเมษายนจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคมดาวอังคารไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่ภพเรือนพันธุครับและดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงจุลจักรอีกด้วยคู่ของดาวอังคารและดาวศุกร์ครับเขาเป็นคู่มิตรกันเป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์ก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านครับได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจากสมาชิกในครัวเรือนของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะท่านใดครับที่ใช้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะของตนนะออกไปทำมาหากินเอาไปประกอบอาชีพนะตัวท่านก็จะมีโอกาสได้รับเงินในจุดนี้เหมือนได้รับโบนัสพิเศษก็เป็นได้นะครับ หลังวันที่ สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไปครับดาวการเงินของท่านไปอยู่บนภพเรือนปุตตะและได้ตำแหน่งที่อ่อนกำลังลงไปก็จะส่งผลทำให้สภาวะทางด้านการเงินของท่านครับลดลงตามไปด้วยก็เป็นได้ด้วยปัจจัยหลักๆของรายจ่ายในครั้งนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของค่าใช้จ่ายของบุตรหลานของคนที่รู้จักที่อายุอ่อนกว่าหรือแม้กระทั่งบริวารของท่านนะครับ เอ่อ ที่ตัวท่านต้องเอาการเงินไปสนับสนุนพวกเขานั่นเอง รวมไปถึงตัวท่านจะมีค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อจัดหาเข้าของเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ เข้าสู่ครัวเรือนของท่านณเวลานี้ก็เป็นได้ ดังนั้นครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ เป็นต้นไปเนี่ย ถือว่าตัวท่านมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่ารายรับนะครับ ดังนั้นต้องบริหารจัดการเรื่องของเงินให้ดีนะ สิ่งใดที่มันเกินความจำเป็นณเวลานี้ครับ ก็อย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งหาณชั่วโมงนี้นะ เอาไว้จับจ่ายกับสิ่งของที่จำเป็นไปก่อนนะครับ จะถือว่าเป็นเรื่องราวของการบริหารการเงินที่มีความคุ้มค่าเป็นอย่างมากนะครับ หลังวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ดาวศุกร์ก็จะมาเป็นพระเอกอีกครั้งหนึ่งนะ จะเข้ามาช่วยเหลือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะ ทั้งสองก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไปอยู่บนภพเรือนปุตตะอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะการมาของดาวศุกร์ในครั้งนี้ครับ ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค และดาวอังคารกับดาวศุกร์ก็ยังเป็นคู่มิตรเหมือนเดิมครับ เป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์ ถึงแม้ว่าชั่วโมงนี้ครับ ตัวท่านอาจจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างสูง แต่ก็จะได้รับการสนับสนุนจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการหยิบยืมเงินนะ หรือจะเป็นการช่วยเหลือโดยเสน่หานะครับ รวมไปถึงท่านใดครับ ก็มีโอกาสได้รับทรัพย์สินมรดกก็เป็นได้เช่นกันนะ อ่า มรดกตัวนี้ก็ได้จากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านนั่นแหละนะครับผม อ่า แล้วก็ไอ้ทรัพย์สินมรดกตัวนี้เนี่ย ตัวท่านก็สามารถนำไปต่อยอดเอาไปแสวงหาผลประโยชน์ทางด้านการเงิน มาช่วยพยุงเศรษฐกิจของท่านได้สูงขึ้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่ภพเรือนกระดุมพระครับ หรือภพเรือนการเงินนะครับ ก็มีดาวราหู ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัส และดาวพุธโคจรมาอยู่รวมตัวกันนะ จะทำให้ท่านครับมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานนะ ในการจ่ายเงินเพื่อแสดงความรับผิดชอบนะครับ หรือจำเป็นจะต้องจ้างคนอื่นที่นอกเหนือจากองค์กรของท่านเนี่ย มาช่วยเหลือมาสนับสนุนในเรื่องของหน้าที่การงานนะ เพื่อทำให้ทุกอย่างครับมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และจะทำนำมาซึ่งโอกาสความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินที่ดีในอนาคตอันใกล้นี้เป็นอย่างมากนะครับ รวมไปถึงช่วงเวลานี้ครับ เป็นช่วงเวลาที่จะต้องใช้เงินเนี่ยออกมาแก้ไขปัญหาต่างๆที่อยู่รายล้อมรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพนะ การจัดการกับผู้ที่ไม่หวังดีมือที่สามนะครับ แต่ด้วยการที่ดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นถึงอุดเนี่ย เมื่อท่านจัดการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้สำเร็จครับ มันก็จะมีโอกาสทางด้านการเงินเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะ เรียกว่ามีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้กันเลยทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยตัวท่านเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ นั่นก็คือเรื่องของคู่รักคู่ครองและก็สมาชิกในครัวเรือนของท่านครับ รวมไปถึงญาติพี่น้องเพื่อนฝูงด้วยนะ ต่างก็จะเป็นกำลังใจนะกำลังมองหาวิถีหาเงินที่ดีนะให้กับตัวท่านมาคอยสนับสนุนตัวท่าน มีช่องทางแสวงหาทรัพย์ในรูปแบบใหม่ๆ หรือจะเป็นการจัดแจงระบบการทำงานให้น้อยลงแต่ได้ผลลัพธ์ทางด้านการเงินที่มากขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งทำงานเท่าเดิมนั่นแหละ แต่ผลลัพธ์ทางด้านการเงินทวีคูณสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปก็เป็นได้นะครับ เพราะในขณะเดียวกันครับ ดาวพฤหัสเองเนี่ย เอ่อ เป็นดาวเจ้าเรือนความรัก แล้วก็เจ้าเรือนครอบครัวของท่านที่อยู่ในภพเรือนการเงิน ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคอีกด้วย อีกเรื่องนึงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับ ที่น่าประหลาดใจเลยก็คือ ตัวท่านครับมีโอกาสได้รับการเงินในรูปแบบแปลกๆมาจากมุมลับๆ เอ่อ ไปเจอกองเงินกองทองแบบบังเอิญอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะ ซึ่งในเดือนนี้ครับมันมีเหตุการณ์คู่จตุสไดนะ เป็นคู่ของดาวอาทิตย์และดาวราหูครับ ที่อยู่บนภพเรือนราศีเมษ นานๆจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสักหนึ่งครั้งนะครับ จะส่งผลทำให้ตัวท่านครับ มีโอกาสได้รับการเงินที่เกิดจากการต่อสู้ดิ้นรน การเข้าแข่งขัน การเข้าประกวดต่างๆนะ อ่า รวมไปถึงการชนะคดีความนะ อ่า งานประกวดราคาประกวดความรู้ความสามารถ และก็จะได้ผลรางวัลเป็นทรัพย์สินเงินทองกลับเข้ามาก็เป็นได้นะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของโชคลาภนะครับผม ดาวเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภไปอยู่บนภพเรือนวินาศ แน่นอนว่าความสำเร็จต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ จะต้องเจออุปสรรคนานานับประการ <laughs> เรียกว่าได้สำเร็จยากมากนะ อ่ะ ยิ่งหากพูดถึงเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ถือว่ายากมากๆนะ แต่คำว่ายากก็ใช่ว่าไม่ได้มีโอกาสเอาซะเลยก็ไม่ถูกนะครับ เพราะในขณะเดียวกันครับ ดาวเสาร์ก็ทำมุมโยกกับดาวราหูด้วย ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่อยู่บนภพเรือนการเงินนะ คู่ของดาวเสาร์และดาวราหูนั้นถือว่าเป็นคู่มหาโชคลาภครับ ในจุดนี้ทำมุมโยกกันก็จะเสริมดวงโชคลาภให้กับตัวท่านเพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยโชคลาภตัวนี้ครับจะเกิดจากความเสียหายความสูญเสียนะ เช่นเงินประกันนะ ทรัพย์สินมรดกที่ตรงเข้าสู่ตัวท่านก็เป็นได้นะครับ หากพูดถึงโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองสังเกตความเสียหายที่อยู่รายล้อมรอบตัวนะ เช่นบังเอิญไปเจออุบัติเหตุรถชน ก็เอาทะเบียนรถตัวนั้นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือมีเหตุการณ์คนรู้จักนะเสียชีวิต ก็เอาตัวเลขพวกเขาเหล่านั้นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างก็ได้นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ สำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในเดือนนี้เนี่ยถามว่าโอกาสมันมีน้อยมากนะครับผม อ่า และความเสียเปรียบของการเสี่ยงนะก็มีสูงมากๆเช่นกัน ดังนั้นครับจึงอยากแนะนำให้งดงดไปก่อนนะ หรือเล่นแบบเบาๆพอหอมปากหอมคอก็พอนะครับ เพราะโอกาสที่จะเสียมันมีมากกว่าที่จะได้นะครับผม มาดูเรื่องราวของความรักนะครับผม สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับ วันที่สี่ วันที่ห้า พฤษภาคม สอง วันนี้นะ เกิดเหตุการณ์ที่ดาวพุธครับ ดาวเจ้าเรือนความรักของท่าน เดินถอยหลังไปทับลัคนาและได้ตำแหน่งเป็นประนะ จะเป็นเหตุทำให้ท่านครับ มีเรื่องหัวเสียเกี่ยวกับเรื่องของคู่รักคู่ครอง อาจจะมีอารมณ์หึงหวงนะ เธอจากไหนล่ะ จากโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ ชวนทะเลาะชวนโมโหกันก็เป็นได้นะครับ หลังวันที่ หก พฤษภาคมเป็นต้นไปครับ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนความรักของท่าน ก็เดินปกติเข้าสู่ภพเรือนการเงิน ไปอยู่คู่กับดาวราหูดาวอาทิตย์และดาวพฤหัส ก็เป็นชั่วโมงที่ท่านครับ จะต้องมีปัญหาปากเสียงแบบพ่อแง่แม่งอนกันอยู่บ้างนะ แต่ในชั่วโมงนี้ครับ ตัวท่านกลับได้คู่รักคู่ครองเนี่ยมาช่วยเหลือสนับสนุนแก้ไขสภาวะทางด้านการเงิน ที่ดูจะติดติดขัดขัดในชั่วโมงนี้นะครับผม หากตัวท่านรับฟังคู่รักคู่ครองของท่านโดยไร้ซึ่งอคติ ตัวท่านก็จะพบโอกาสหาเงินในรูปแบบใหม่ๆ ซึ่งเป็นวิธีการแสวงหาทรัพย์ที่ดีแบบก้อนใหญ่ก้อนโต มีกินมีใช้เรียกว่าเหลือเก็บกันเลยทีเดียว อย่าลืมนะครับว่าดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุด ดาวราหูก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชค และดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ดังนั้นครับหากมีเรื่องพูดคุยที่ชวนปวดหัวเนี่ยก็เบาๆหน่อยนะ รับฟังกันหน่อยนะ ไอ้ที่ทะเลาะกันน่ะก็ไม่ใช่ว่าไม่รักกันนะ เป็นเพราะว่ามันห่วงห่วงใยกันเนาะ ความหวังดีที่มันมีให้กันนะ มันก็จะแนะนำให้กันมากกว่านะครับ หากรับฟังกันได้บอกได้เลยว่างานนี้รวยแน่ๆนะจ๊ะ สำหรับคนโสดครับ ในเดือนนี้ครับนะเสน่ห์เมตตามหานิยมของท่านน่ะถือว่ามาแรงมากๆ แต่ก็ต้องระมัดระวังบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านณชั่วโมงนี้ด้วยนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วครับจะมาเพราะเรื่องเงินเงินทองทองซะส่วนใหญ่นะครับ การคบหาใครคนไหนคนใดคนหนึ่งเนี่ยล้วนแล้วแต่จะมีเรื่องของต้องเสียทรัพย์เป็นอย่างมากนะ หากท่านเป็นคนหนึ่งนะที่เป็นสายเปย์ไม่ติดขัดปัญหาทางด้านการเงิน และพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือผู้อื่น ท่านก็สามารถอยู่เคียงคู่กับเขาได้อย่างสบายๆนะครับ แต่หากในชั่วโมงนี้ครับรู้สึกว่าเศรษฐกิจทางด้านการเงินยังไม่พร้อมนะ และเกรงว่าจะได้คนที่รักเงินมากกว่าตัวท่านนะครับ เดือนนี้การหาคู่เนี่ยก็ควรจะงดงดไปก่อนน่าจะดีกว่านะครับ เอาไว้ดาวมันเดินได้ตำแหน่งที่ดีกว่านี้ ได้คู่เหมาะสมที่ดีกว่านี้นะ แล้วอาจารย์จะรีบมาแจ้งให้ทราบ จะทำให้ท่านสละโสดได้โดยไวแต่ถ้าเป็นอย่างดีด้วยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็จบลงแล้วนะครับกับชะตาลัคนาราศีของท่านประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ และก็อย่าลืมอ่าเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมด้วยนะ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ ด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรม เกิดมามีดวงเป็นจตุสไดนะครับ ก็ขอรำลึกถึงผลบุญกุศลนะที่ได้ไปปฏิบัติธรรมมาปิติสุขทั้งหลายครับ จงอำนวยอวยพรนะให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีชัยนะ มองอมีดวงตาเห็นธรรมนะแล้วก็นำพาชีวิตเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ